เงินคำกับเจ้าอยู่ในไทยในส่งจะมันลำบากเพลอ
แม่น
ว่าข่อยลำบ่ไปใส่มาใส่ให้มันถือใจภาษาอาจารย์ขึ้นมาลำไฟแชน อะไรนะ นอน อะไรยกแรงแค่มาซะมาลำไฟซ่าไปกระถามมาลำไฟยังมาว่าปีนี้มันปีแรก
อีห้าขวหัวมึง ไอ้ละว่ามึงยางลำเดียวนี่
เจ้าตัวบ่าว่าหันไหม
มึงจะมาแสลนบ่หัวหล่น
เจ้านี่แหละว่าข่อยบ่ทันได้ลืมนี่แหละว่าข่อยลำบ่ไปใส่มาใส่น่ะ
โอ้ยมึงบอกเข้าใจความหมายกูบอกหมายถึงว่ามึงลำมึงบ่เดินก่อนบ่ย้ายก่อนกูว่าฉันไอ้เจ้านี่
โอ้ยางใหญ่คือว่านปุ๋ยเนี่ย
โอ้ยมันลำยำอยู่ท่วมเก่า
ควบเราจัง
เอะอะก็โอละนอโอละนออยู่ซ้ำเนี่ยเอาโลด
โอ้แม่นี่หลีหันล่ะ
โอ้ย
เจ้านี่ก็โอละนอดูอีหลี
มันเจ้าของคางเจ้าภาพหรือ
บอยคอยฟังอยู่คอยก็ได้ยินอย่าโอละนอดูหลายเจ้าภาพเพิ่นบ่มักดิ
ที่ได้ยินบ่มาลำฝ่ายซ้าย
ได้ยินอยู่
โอ้ยเฮ็ดปากไปแต่ขี้เดียดได้หาขวมึงไงกูระวังเจ้าภาพเดี๋ยวระวังหมอลำฝ่ายซ้ายอีก หมอลำฝ่ายซ้ายเอ้ยเพิ่นน่ะว่าข่อยมีแต่โอละเนาะ
แม่น
บัดนี้บ่ผิดหวังพ่อใหญ่บัดนี้
ไม่ฟังอย่าง
บ่มีคำว่าโอละเนาะ
เออให้มันแน่เถอะนะ
เฮ็ดหยังไงมันถือใจภาษาอาจารย์ขึ้นมาลำฝ่ายแชน เอ็นแน่ อีแม่เล่แปะแสกับแม่เล่แสแกกับแม่เล่แสแส อีแม่เล่แปะแสแกแม่เล่แสแส
โอ้ยอีผากตบมึง ปากว่าบ่โอละนอกาพัดมาเอละแน่มันอันเดียวกันอีก
มันอันเดียวกันได้จังไดพ่อใหญ่ โอ้แล้วเนาะมันเป็นกลมๆเองแน่มันเป็นแปะ
มึงยังหาเปรียบเทียบข้างๆคู่ๆไร
เจ้าจะมีปัญหากับหมอลำเลย คอยลำมาเป็นร้อยๆงานผมไม่เคยเห็นคนแบบจังเจ้ามาเบาเลย
โอ้ยกูจ้างมาแล้วมาเป็นร้อยๆคณะเกินเราไม่เห็นมีเป็นแบบมึงเราเอง
อย่าใส่เสียงดังนะสันแหวนเพชรปลอมตบซะตั้งนี่มันทวนแล้วพุ่นดิ
เดี๋ยวมันก็จะเก่งแจงมันแต่ว่าอะไรเนี่ยนี่
เก่งบ่เก่งตีนสินกุ้มหัวมันเหรอไล่หนึ่งอะ ไล่ที่สองหัวนางหัวเหลี่ยมมาจะเจอซะบ่บ่ได้ล่ำมาเนี่ยก็บ่เงือดหัวยางมาได้เลยนี่
โอ้ยกูไม่ได้จ้างมาแล้วมั้งกูก็มึงเงินกันแล้ววะ
โอ้ยบ่เคยพอบ่เคยเห็นเด้อ
เดี๋ยว
อ๋อท่าเดียวบ่ ลูกมาแม่ลูกมาแม่ เดียวกับไผเดียวกับไผ
ผู้ใดท่าเดียวมึง
ทำเป็นเสยบ่ได้ยินอีกที่เจ้าอ่ะ
อีหูหาเรื่อง
หมอลำผู้หญิง
บ่เจียวบ่แม่นเขาดอ
เอาหมอลำผู้หญิง
อยู่ซื่อๆคือคนหูหนวกเนี่ย
เอาบ่มันเสียงเจ้าภาพดิ
ค่อยได้ยินเดียวเดียวว่าหั่นน่ะ
เสียงข่อยว่าเดี๋ยว
เดียวหาสิแตกบ่แม่นกระเป๋ารถเมล์
เอาเจ้าเอาเกิดไปจิ้งเดียวซะเด้อ
ก็ไปเจอ มาเอาไม้ก็ได้ตัวเกือบเจ้าของมันยากน้ำผู้ใด ที่มีคน ลักอยู่ซะบ่ เบิ่งหาสิแตกยังดากไผก็มีตัวดากห้องมัน เอาลงก็ได้ตัว สังหรณ์ใจตั้งแต่ลงจากบ้านพุ่นไปเก็บดอกไม้สีวายพระแม่งบงไงตัวซ้ำเขียนนั่นมาสั่นหัวสะดุดๆจะว่าโตขั้นใดอีกมาหอดหานหมอลำ เขาก็บ่ได้กิน น้ำก็บ่ได้กิน ปากมันหัวแวะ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 ตาซ่อนเล่นไปหาเกิบหูเลยจัดงานเพื่อลาเกิบอ่ะ
มึงเศร้าเว่าเดียวนี่เด้อ กูแจ้งความมีหานตำรวจจับเขาตะล่างหัวโตซะเนาะ
แจ้งความหยังพะไย
มึงหมิ่นประมาทกู
ประมาทหยัง
หาว่ากูจัดงานเพื่อลักเกิบ
ละแมนบ่ละบาดนี่
โอ้ยลักแผลจะแตกยังเกิบผู้หญิง
เล็บ
เกิบข้างเดียวใช่ไหมเว้ย เดี๋ยวว่าสองข้างหมูเด้อ
เห็นบ่เห็นบ่บ่เนี่ย
ยัง
ซอไปซอมาเว้าออกมาจนได้ละว่าสองข้างบูเด้อ
กูว่าอยู่ใส่
ละไผว่ามาหันน่ะเฮ็ด
มึงจะเป็นบ้าอะไรอีหูแหวหัวเรื่อง
ไผว่ามาหันตดเฮ็ดตีนแหบ
โอ้ยกูไม่ได้สนใจดอกเกือบซ้ำแบบพวกนี้
เอาไปซื้อๆซะไป บ่เฉียดหยามดอก เอาไปแล้วย่างไปเบิ่งดูบ่นี่สิเวิร์นตึบมือสิถุยตรึตึกมึง
โอ้ยมึงก็เสียว่าดีหลายมึงก็บ่ได้ซื้อคือกันหรอวะ
บ่ได้ซื้อข่อยเสียมาแต่ซอย
มึงได้มาจากขี้ตม
ไผว่า
งานบุญไฟยาสะท้อน
ต่างกับพ่อแมน
อุ้ยกูเห็นมึงบอกกันอยู่
บอกกับผู้ใด
ว่ากับเท่านั้นเท่าปตอนั่น
อบตสิมายิงปากเจ้าของบ่ปืนใหญ่นั่นน่ะ
อบตนั่นล่ะ เฮ้ยกูสนใจดอกเกือบแค่ซะมึง
ตาซ้อนแล่นเบิ่งงีหัว บ่ได้สนใจแต่ตาน้อยซ้อนแล่นเบิ่ง
กูสนแล่นอยู่ใส่เดียวเนี่ย
ว่างหันน่ะ
โอ้ยอย่าว่าเป็นบ้าอะไร
เคยพ่อบ่เคยเห็นเด้อเจ้าพาไปเอาไปที่ละเอาไป
นี่
เอาจะเห็นจังสั้นแม่ละพ่อใหญ่เกือบนางสิมุนเด้ หยิบขึ้นมาเด้อ
นี่ เรื่องนี้กูที่หยิบ
นับถึง 3เท่านั้นเด้ 1
บ่หยิบ
สิหยิบหรือบ่หยิบ2
บ่หยิบ
3
บ่หยิบ
หยิบเองก็ได้ คนแบบนี้มันต้อง เจอเขาสารคามนะว่ามัน ศอก เข้า ตายเมื่อไรละบอกสิมาเล่นไฮโล
นี่ขันมึงบ่หนีก่อนมึงมุน กูลูกบ่ท่านซื่อๆหรอกนะ ดีแล้วว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแล้วมึงเตียวทั้งนอกแล้วกูบ่อยากเห็นซื่อๆหรอกนะผู้หญิงนี่ โอ้ยเจ้าวันนี้ไปใส่ด้วยหมอนี่เว้ย
ย่าน
ไม่ย่านยังคงอยู่ทั้งคนอยู่นี่จำซื้อไว้ที่หนึ่งแนบแนบ เจ้าพาด
เอาไหนพอป่ะเนี่ย
ล่ำเรือตะก่อน
ลำเลืองต่อก่อน เอาแบบวรรณคดีโบราณอีสาน
ดีมากดีมากเลย
ที่มีคติเตือนใจ
ดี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 
มีทั้งบทรัก บทโศกบทบู
เฮ้ย
บท
มีฟันดาบเลย
มีครับ
เอาฟันดาบด้วยโอ้มาขนาดนี้ฟันดาบนี่แม่มันปิ้งปังปิ้งปังถีบอกแท่งจ้วโอ้โหดีเจ๋วเจ๋ว
เอาเลือดออกน้ำบ่
เลือดไผ่ปะ
เลือดในการแสดงนี่ละ
เลือดได้แต่ว่าอย่าให้มันสิเปื้อนเวที
ในท้องเรื่องกองเขาน้อยขาแม่
นี่กองเขาน้อยขาแม่เจ๋วดีมากดีมากดีมาก
เอาแบบมีฝ้าบ่
ฝ้าแบบไหน
อ้าวแบบทำนองอุบลนะ
โอ้ ปอฉลาดส่งเสริม
แม่ละ เหลวบัดนี้
นี่ละดีดี
แม่ผม นี่แล้ว
ดีดี
ฟังไหนดีนะพ่อเด้อ
ดีดี
ล่ำเลยเนี่ยเนาะ
โอ้ยหาขวบปวดเลย ถามตายหมดกระดอกกระเดือดนี่
โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ อย่าลืมความไอ้ป่อสวดลวดสั่งเด้อละนัง เด้อละแฟนเด้อละมี
โอ้เสียงดีใส่ได้
เหลือบัดนี้บัดเทือฟ้าห้องส่งเสียงติ่งคุณติ่งพี่พี่หมอลำคิดหอดน้องอังอะ อังอะ อังอะอังอะ อยากเห็นหน้า เพียจึงมาเด้อละแฟน โอ้โอ้ เหลือบัดนี้แม่ผมเอ๋ยย่ำเมื่อเดือนหกขึ้นฝนละท้าฟ้าผมเลงน้อพี่น้อง ฟ้ามันห้องเป่งเป่งฝนพวมเอื้อนฟังอุบล
มีอุบลพร้อม
ละทั้งเมืองพลฝนพวมย่อยลิ้นเป็นปล่อยกำบ้านไผ่ผู้นาใหญ่พวมได้กาผู้นาน้อยเพิ่นกะพอ ละผู้มีปอเพิ่นกะบิดขาไว้เครือบักอย่างฟันข้าวก้อนขี้ไทยขาวขาวหน้าเพื่อไทยหุดไว้พวมวันกาสิแก่ดำหันมาทั้งฝ่ายกำท้องกับแม่สองคนเลยพี่น้องห้องมาแสนเหลือตดซื้อกระเดาดอกนุ่นบานห้องว่าเป็นคนคาน โอ้ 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 โอ้
โอ้ย โอ้ยหาขวหัวมึงเลย
ใจเยี่ยมขาด
ลำค่อยๆในที่ลำจะลำแห้งตายมึงเลยที่เรา โอ้ย กูหลอกขนหัวลูกเบิดเว้ย
ป่านเจ้าของมีขนหัว เหลือบัดนี้แม่ผมเอ๋ยท้องบ่เป็นคนขานก็ทำนาอยู่น้ำหมูมีกุดโตไก่ผู้สิเที่ยวอุ้มอยู่บ่เศร้า มือนี่ตื่นแต่เศร้าสิแบกไทยออกไปทองหาดสะดงลงคำคอยแม่ท้องน้อย ไป ส่งเจียนเด้อยาย ฮอฮอ ฮอ ละนาม กราบเรียนมิติแกนแฟนที่รักที่เคารพทราบ ในนามของเขาเองมีสื่ออยู่แล้วว่าบักทอง แม่เขาเองสิว่าทองมา อยู่บ้านตาดทอง ตำบลทองตาด อำเภอตาดทอง จังหวัดยะโสทอง
โอ้มันก็สิหลายท้องเลย
หาทอง
โอ้
อาชีพของเขาในตะกี้ก็คือขายของหวานของหวานของเขาเนี่ยมีปลาแดกบองตำบักฮุงสมปลาหน่อย
โอ้ยของหวานก็เป็นแนวนั้น
สม ของหวานผู้เฒ่า
โอ้
ขาดทุนไม่ไงเอ้ยมาเปลี่ยนอาชีพใหม่บัดมาขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวว่าได้เศร้าตีนเศร้ามือจ้า เถื่อกันยังวะ
อ้าวเป็นธรรมดาแล้วเห็ดแสบพอได้ก็อยากมากินอยากมาอุดหนุนตัวเนาะ
มุ้ยผู้มาซื้อดอกไรแมงวันซื่อๆ
โอ้ย
พอเขาในก็ตายแล้วล่ะเขาในอยู่กับแม่สองคน ก่อนแล้วที่ตายแล้วก็ฝากมูลมรดกไว้ให้อยู่มีโรงสีอยู่3 คันรถยนต์อยู่3 โรง
ผิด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 
เอางั้น
บอกลักษณะนามของสิ่งของต้องให้ถูกต้อง รถยนต์เนี่ยต้องใส่คำว่าคัน
ครับ
โล่งสีก็ใส่คำว่าโล่ง
มือหนึ่งเขาหน่อยสีเข่าไว้บ้านพอสีเข่าปั๊บฝนตกลงมาทันทีเลยพี่น้องเอ้ยยานบ่ท่านฟ้าท่านฝนพี่น้องเอ้ยแลนออกไปดำหน้าทง
โอ้ยลูกชายเดียวทำงานโตเป็นเกลียวเลย
ดำหน้าเพื่อนไปเพื่อนไปลืมคือเห็นลงสีเจ้าของว่าเจ้าของสีเข่าไว้บ้านกันยังวะกันยังวะ กลับมาบ้านมาเบิ่งลงสี ขาดสิถูกบ่หอนมี ลงสีของเขาหน่อย แค่น้ำตายก็ก้นกูจูดอยู่กันยังวะ
โอ้ย เขาบอกฝากให้คนข้างๆบ้านเขาเบิ่งไว้ให้ไว้
ย่านเขาหลัก
ให้สลักไว้ปานนั้นเอาไว้
บ่เสือใจทางบ่ว่างใจคนนี่
บ่มีดอก
ตั้งแต่งั้นนี่ดีแท้ๆมันยังลักเกิดพระเนาะ
โอ้ยอาจจะใส่ผิดไปก็ได้
มันเอาถุงปุ๋ยมายัดเอาบนนี้พอเดินอย่าง
ขนไปหมดเลย
คู่ไหนใส่ได้มันก็ใส่คู่ไหนใส่บ่ได้มันก็ซอยเป็นตอนเป็นตอนอ้อยไฟเถอะนะพอ
บาดโท โอ้เหตุประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่ง
ซื้อมือเคยวันเคยขึ้นไปหาแม่อยู่บ่ได้ขาดมื้อนี้ต้องขึ้นไปหาแม่ก่อนสิแม่มาหาข้าน้อย
สร้างหัวถอนพาไปแล้ว
บ่ โอ้ยบ่น่ามีเรื่องมีเล่าวกันเลยเนาะ
บ่อยากมีแต่ว่ามันหักมี
ลางคนเจ้าภาพก็นิสัยบ่ดีก็มีนี่
บ่มี คันพูดจังซี่ล่ะรับรองได้
พูดถึงว่าหวา
พูดถึงว่าแมนอยู่
หมอลำก็คนมาหอดเฮียนบ่เลี้ยงเขาเลี้ยงปลาเขาสิเขาก็ด้ามพวก
เลี้ยงอยู่ได้เลี้ยง
ที่
ห่วยเลี้ยงโต๊ะจีนพุ่น แต่ว่าโต๊ะเดียว
โอ้
ให้กินข้าวกินน้ำทุกสิ่งทุกอย่าง ดีนะมัด
โอ้ยจะมันสิได้บุญเนาะ
ห่วย ทำบุญประจำตัว แต่อีนั่นมันคนนิสัยบ่ดีซื่อนี่
ที่แต่ว่าเห็นขี่มอไซค์รับจ้างไปอยู่นี่ล่ะ
เป็นลักษณะจะไร
ผมยาวๆ
นั่นนั่นนั่น
คือฝรั่งนั่น
โอ้ย
มันว่ามันเห็นคนหัวล้านบ่ได้มันจะนำให้ตายเลย
มันมาบ่
มันว่าฝากไว้ก่อนไอ้หัวล้านภาษาว่า ขึ้นมอเตอร์ไซค์บายบายเลย
เป็นห่วงอยู่เท่านั้นเด้อบัดนี้
ไอ้
เท่านพดลนั่นล่ะ
เป็นหยัง
อย่ามันจำผิดติล่ะ
โอ้ยหนอไปฝากไปบอกเล่าในเรื่องกันคนคือกันน่ะ เสียลำเรานี่ตัว
ลำ ลำเรือต่อก่อนเด้อ
ค่ะ สบายดีทั่วหน้ามวลมีเจ้าอีสานผู้ต้องการฟังเสียงนกเลี้ยงเล่าคืนนี้
มันต้องจังสี่หมอลำ
หมอลำดีมาแล้วมาแนวไปไว้มาในมันไปวาน มาแนวจีคานไปไว้แต่ตื่นสวย
ใช่ใช่
เมื่อจะหนึ่งเลี้ยวขึ้นไปถึงฟ้าบ่มีหมอกเมฆเมฆเนาะพี่เนาะ
เมฆก้อนขี้ฟ้าบ้านเขาเอิ้นก้อนขี้ฟ้า
เมื่อจะหนึ่งเลี้ยวขึ้นไปถึงฟ้าบ่มีเมฆมาบัง เลี้ยวขึ้นมาทางหลังปัดเป็นเวทีซุ่ม ผู้ฟังเอ้ยเลี้ยวขึ้นไปถึงฟ้าเห็นตะกุดอุจจาระฟ้าไหลห้มกันอยู่เลียนเลียน
ก้อนขี้ฟ้าต้องเอิ้นก้อนขี้ฟ้า
มันสกปรก เลียนเอ้ยมันบ่เลียนตั้งแต่อุจจาระไทย ไหลเอ้ยมันบ่ไหลตั้งแต่ก่อนอุจจาระฟ้าอุจจาระตาน้องเป็นก้อนทอแม่มือ
อุจจาระตา
โจกเกกน้ำล้นตอนซิวกุ้งขึ้นใสใส ป่าดุกขึ้นทั้งผู้ไหลกะตายกะตายให้ลงน้ำไหล หอย มือจะหนึ่งนั่งในคิดค่อยๆพออยากอ่านหนังสือพรรณนาความหลังนกเรื่องเล่าแต่ข้าวจี โอ้ยไอเสียงดีเพิ่นหนีแล้วไอเสียงแก้วบันเอิญสั่งขึ้นไปโคกป่าหังลงไปโคกค่อยๆคิดถึงเขาตั้งแต่ยังหนุ่มน้อยมาคือแน่นแจนสกัน เลี้ยวเบิ่งสันป่าข้าวตัวเฮาสองล้อนเฮ็ดทรงโยงบัดว่าแจจะลาลงแท่งปันไหนกะบ่แน่น อยากเอาแป้นมาหยัดแซม
เอ๊ะสังวาสนี่แม่นสังวาสปฐมบันเทิงศิลป์หน่อยเนาะ
มาล่ำขอนแก่นค่ะ
มาลองขอนแก่นเนาะขอนแก่น
เรียน
ยังเดียน
ดิฉัน
ดิฉันคือว่าดิฉัน
หมอลำบ้านนอกต้องหมอลำดิฉันนั่นน่ะ
เอ้า
หมอลำหมู่ข่อยมันผ่านสวนจตุจักรมาทุกปีนะคะ
โอ้ยบ้านนอกบ้านในเขาก็ดิฉันกันทั้งนั้นละ เดี๋ยวก็ต้องไปเดียนเด้อโอ้ยค่อยขี้เดียดว่ะ ดิฉันเนี่ยมันชัดมันเจนไปหมด
ดิฉัน สมมุติน้ำตามท้องเรื่อง น้ำของดิฉัน มันล่ำเลียงไหนนอกบาดเนี่ย
เราว่ากันไว้ว่าจะไหนนี่
ไม่ได้ว่ากับผู้ใดไหม
เอ้าพูดแสดงนำกันนี่
โมหูกันเลย
โมหูกันจะมาล่ำจะไหนเนี่ย
หมอลำคนละคณะไหมเนาะ เพิ่นถอดมาเนี่ยตาท่าแป้งกันอยู่คนละแจขึ้นหนักมวยเนี่ย
เป็นยังไปอยู่คนละแจแน่นั่น
อุ้ยย่านเขาใส่
โอ้ มันจะล่ำให้กูจังนะจะโอ้ยหาขวมไง พ่อกันกับไอ้ปอบนั่นแล้วเนี่ยอะไร กลัวแล้วสำเนียงล่ำมันก็ขายมันสงสัยเป็นพี่น้องกันเด้อซุมนี่
อันเพิ่นล่ำเลียงไหนก็พี่แนบ
คือจังสี่นอ ล่ำนี่เอาวรรณคดีโบราณอีสานมาล่ำเรื่องที่มีคติเตือนใจ
โอ้ล่ำเลียงกระติบ
บ่แม่นกระติบ ล่ำเรื่องกองขน้อยขาแม่
โอ้ดิฉันเองไอ้น้ำระบาดกองขน้อยขา
บ่แม่นกองขน้อยขาแม่ซื้อเจ้านั่น
เนี่ย
เรื่องแสดงในเรื่องกองขน้อยขาแม่
ซะบ่
ซื้อเจ้านั่นซื้อต่างหาก
ซื้อนางซื้อวางไหน
ทองมาที่
ละลูกล่ะ
ลูกซื้อทอง
โอ้ พี่น้องเอ้ยดิฉันเป็นแม่หมายผัวตายพ่อได้หมายตายตะลูกน้อยๆพ่อได้เว้าห่วมกันแต่เกว่าสารบ่เคยอึดบ่เคยอยากคู่มือนี่เป็นหัวบักเง่าล้อมบ้านเพิ่นซื้อพี่น้องเอ้ยเอาผักเอาหญ้าไปขายก็จะไม่ตีซื้อตีอยู่ตีกิน
เอ้าเขาตียัง
ตีเป็นแต่จากอายพะโลปูสาดว่างปรับเอาผักกาดออกจากตาสี่แก่แดโหลดผู้สิซื้อนั่นยางไกลไปกันมาแล้วบ่แล้วเบะปากซะน้ำอีกต่างหากสี่พร้อมว่าหนีดิเดี๋ยวนี้แม่ค้าเจ้าผักกาดเจ้ามาขายได้ยังไงน่ะแข็งแกเด้มันสิต้มสิหนึ่งแซ่บติเจ้าอบยาสีซบสีติงสิกะว่า
โอ้หาว่าเอายาสีดศพสีด แล้วเจ้าได้เอาสีดบ่ล่ะ
บ่เท่โหดเลย
นั่นที่เราเขาเห็นที่นั่นเขาเห็นที่นั่น เห็นบ่ล่ะ
มันบ่มีบังสีดนี่ล่ะ
ทนแจกกันแต่นอ
ทุกวันเลยเวลาเคยเห็นลูกเดินทางขึ้นมาหาบ่ได้ขาดเมื่อนี้เนี่ยต้องนั่งรอคอยอยู่นี่เห็นจะดีเป็นแน่เลย
พี่สู้พี่ก็จะป่ามีเมียพี่ก็จะป่ามีภรรยาพี่ก็จะทิ้งถ้าได้แก้มกิ่งมาเป็นกูน้องเคียงกายอยากอยู่สบายโอ้แสนต่อไปกับอายโอ้ไปบ่นอกดใจโอ้ยมาไปโอ้ยน้ำพีมาไปโอ้ยน้ำกีต่อไปต่อลก ต่อไปต่อลก กินดองเดือละไอ้ทรงเงาละกินดองเดือละไอ้ทรงเงาพี่ในลำที่ไปนั่งไกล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 โอ้ยไกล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 โอ้ยมาให้อีแม่ยังดอแดดอแดดองแดงให้ไอ้แตงจากตีนสินตีนสินมือแต่เงาว่านางสอนสอนว่าเป็นพี่หมอลำแต่ก็สิกอมหอมหอมเดือได้แม่นสิกลมไว้ดมน้องอยู่ยังคืนโอ้ยตนและน่ะไอ้นวลในนี่นะและนะโอ้นวลในนี่นะหอมดอกกุมาลาผู้บานแล้วผู้บานแล้ว มาบัดนี้แม่ผมเอ้ยพอแต่มาหอดแล้วตนแม่ประมันดานี่แล้ว แล้วจึงไขว่าจะว่าจะไงจ๊ะแม่
ลูกข่อยล่ำไทยแม่
ธรรมดา
สวัสดีคุณแม่ลูกขอไหว้
โอ้ยบ่ต้องขอหยาดอกลูกไหวโลดพ่อใหญ่ ลูกข่อยหูหู
ธรรมดาแล้วเด็กหน่อยมันดีตัวอันถึงอารมณ์มาดีมันก็เป็นเด็กดีได้
ก็ยังว่าได้ลูกดีเป็นสีแก่แม่ ใส่ก็ง่ายง่ายลื่นบ้านลื่นเมืองเพิ่นอีหลีนี่น่ะนี่ เบิ่งได้สิใส่เบิ่งบักลา ไปตั้งหน้าแม่แม่กินแน่
หูฉี่นี่
อย่าไปซ่าเด็กหน่อยเด้อพ่อใหญ่
เขาจะว่าอย่างมันก็ใส่ง่ายก็ได้ปานนี้
ใหญ่ขึ้นมามันก็สิฮู้จักความไปเองดอก
แม่ขอยอยากเข้าโรงเรียน
โอ้ยลูกเอ้ยมาสิเข้าดูเถอะเมื่อวานแม่ยังพาไปเจียวหญ้าให้งัวอยู่นี่
เรียนหนังสือแม่
เสียเงินค่าเทอมสายลูก
คันไปเรียนหนังสือนั้นมันสิเวลาผู้สาวเขียนจดหมายมาสิอ่านหนังสือออกเนี่ย
ได้ลูกแค่นี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งนี่พ่อใหญ่
ค่อยๆเอ้ยเงื่อนคุณจะหักอ่ะ ดียัง
อ้าวย่ำฟาดเขาสนุกบ่ได้หาคนมาฟาดยากเด้เนี่ยด่าบางนี่มันขึ้นไปไห้ทั้งกองเขาสนุกเอาก็ยืนคำแมวเบิ่งเซ้ยมึงมุนหลติกระส่วนทิมเลย
เรียนหนังสืออ่ะ
แม่สิสอนเองลูกเอ้ย บ่มีเงินไปส่งค่าเทอมดอก
ให้แม่เป็นครูใหญ่นะ
บอกกับครูใหญ่หนังลงได้เด้อลูกเด้อ
ลูกครูใหญ่บ่ต้องนั่งก็ได้
จังสั้นก็ได้ ไปหาใหม่มาจังใหม่นะ
ไม่ที่
พ่อใหญ่ คันผู้ใดบอกว่าจำแม่ตีหลีนี่
ไม่เอาไม่เห็นหยังไม่เอาไม่เห็นหยัง
ไม้เรียว
โอ้ไม่เรียว
ลูกบ่ฟังความครู่สอนก็ตีแล้ว ได้จะความมานอบอักษรภาษาไทยนั่นก็ได้
ก็ไก่ขอไข่ขอขวดควาควายฮอนฮูกตาโต
อย่าเสลียนลัดหลายลูกมันสิได้เป็นนายไว้โพด ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
กอไก่ใส่สระอาอ่านว่าอะไร
อ่านวางไหนเจ้าภาพ
อ่านว่ากา
อ่านว่ากา
ถูกต้องคะแนนเต็ม10ครูให้10ไปเลย จะมาบอกลูกข่อยยังเท่าเนี่ย
เอามันถามข่อยก็บอกตัว
นั่งอยู่ซื่อๆได้ไหมว่าเป็นลูกเจ้าเด้
เอา มันถามข่อยก็บอกส่วนตัว
ยาสปากไม่ที่หลังเท่าซี่โพ่งให้กระลอกได้เจ้าเนี่ย
ซี่โพ่งอย่างน้อบัดเนาะ
หัดในทางที่บดีให้เด็กเล็กเด็กน้อย
บ่ดีจังไหนข่อยตอบมันเท่านี้บอกมันเท่านี้
ข่อยสิบอกให้ฟังได้เด็กน้อยเลิกจากโรงเรียนปั๊บหลังจากครูสอนไปหาบ้านย่านแต่บ่ได้เล่นย่านแต่บ่ได้เที่ยวน้อยๆนั่นโยนกระเป๋าดองขึ้นอีพ่อเฮ็ดการบ้านให้แน่อีแม่เฮ็ดการบ้านให้แน่เอี้ยเฮ็ดการบ้านให้แน่บัดพ่อกับแม่เอี้ยเพิ่นเฮ็ดมันก็ถือจนตัวเวลาครูตรวจนักเรียนดีเด่นโอ้บัดสิไปสอบเขาโรงเรียนอื่นว่าซั่นขาบเส้นไปตะเดินบ้านพุ่น เจ้าเนี่ยคือกันนั่นแหละที่หลังคนถามอย่าบอกถ้าบ่จำเป็น ดีที่สุดคือบ่ต้องปากท่องพูดอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งทึ่งอย่าไปสนใจโลกฟันโผโลก ตาเต่าใส่สระอาอ่านว่าอะไร
อ่านอะไร ต่อเต่าสลาอ่านว่าจมูก
ไม่ใช่
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก
อ่านว่าหัวลาน
โอ้ยมันสูงโพดหาขวมึง
มันสิอันนี้
ลงมาอีกลงมาอีก
อ่านว่าคิ้ว
ใกล้ละใกล้ละลงมาอีก
อ่านว่าขนตา
มัน
โอ้อ่านว่าตออาตา
ถูกต้อง <laughs> คะแนนเต็ม10ครูให้200เจ้านะ จะมาบอกลูกข่อยยังอ่ะ
บอกอยู่ใส่บอกอยู่ใส่
หูคนนี่เนี่ยบ่แม่นหูกระทะเด้
ข่อยได้บอกอีหยังเดียวนี่
โพดซะข่อยได้ยินโพดละแหม่
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ลงมาอีกลงมาอีกมึง
เฮ้ยจนเลยใส่หัวล้าน
โอ้ยข่อยบอกเรื่องอื่นเพิ่นเอาไว้
เรื่องไหน นั่งอยู่ซื่อๆในตี มันได้เย็บปากแล้วมันนี่นะนั่งอยู่ซื่อๆข้อต่อไปเป็นข้อที่3หอหีบใส่สระอำอ่านว่าอะไร เป็นคำตรงโตในโลก
หอหีบสระอำอ่านว่า หออาหา
ไม่ใช่ อ่านหออาหาไม่ได้ละเลขศูนย์ไปไหนลูก
เลขศูนย์ไม่มีค่า เลยดีดออกไป
เอาอะไรดีด
เอานิ้วมือดีด
ว้ายสมมัวเอาอย่างน้อย